มีใครไลฟ์อยู่บ้างไอเตยไลฟ์อยู่นี่ ไปกดหาเตย ไม่มีขอมาเนี่ย พี่พี่กินข้าวแถวบางนาไหมพี่
โอ้ อะไรนะฮินพูดอะไรนะ
อยู่กินข้าวแถวบางนาไหมพี่
โอ้ย โอ้ยแล้วหินอยู่ที่ไหนเนี่ยหินอยู่ที่ไหน
อยู่แถวบางนาตราดพี่
หรอบางนาตราดประมาณแบบบางปะกงไปปลายอย่างนี้หรือเปล่า
สุดถนนเลยพี่สุดถนนบางนาตราดเลย
สุดถนนบางนาตราดอืมเอาพี่เบียร์เขาอยู่ข้างนู้นโอ้ยดีหรือเปล่าเป็นยังไงบ้างอากาศดีหรือเปล่า
อากาศดีพี่แต่ว่ามาถึงก็มืดแล้ว
จริงปะเนี่ย
ใช่ครับเพราะตื่นสาย
โอ้ยตายพี่ไปขอบคุณค่ะ ฝากเก็บขอบคุณค่ะโอ้ยพี่หิน
บางนาเลย บางนาตราดพี่
พี่ดีพี่ดี บางนาตราดแบบสุดซอย
สงสารหาตาแหวนเขารู้จริงวะ
อี
เหมือนเขารู้เลยอ่ะ
รู้เลยแล้วแล้วกินข้าวกันอยู่สองคนเหรอหรือว่ากี่คน
สองคนพี่
อ๋ออันนี้คือเดทเหรอเดทอยู่ใช่ไหม
เดทเดทเดท
โอ้เดทอย่างไรไลฟ์สดอยู่
เอ่อเมื่อคืน แผนแตะเมื่อคืนกะจะเซอร์ไพรส์แผนแตะเพราะว่ามีคนแบบตามมาหาของสิ่งของที่ผมซื้อให้
เอ้ายังไม่ทันให้ถุงเลย
ใช่แผนแตะมีคนตามหา เพราะผมเผลอไปพูดกับพี่เคิลในสายว่าเดี๋ยวผมรอเอาถุงจากพี่ไอก่อนแล้วเดี๋ยวผมค่อยอ่าบอกเขาสรุปผมเริ่มปิดเสียงในในสาย
เอ้า โหยินโอ้ยพลาดมากโอ้ย
เขาบอกเหรอ
ซาฟาถ้าเป็นถ้าไอเป็นซาฟานะไอจะแกล้งลืมไปก่อนแป๊บหนึ่งแล้วรอให้ได้ถุงก่อน
เนาะ เออ
โอ้พี่ตั้มขอบคุณค่ะแผนแตกซะแล้วโอ้ยตาย
เราหาทั้งห้องเลยเมื่อคืนหาแบบว่าผมว่าอยู่ในอยู่ในห้องนี่แหละ
จริงเหรอ ใช่ลืมถามว่าทริปญี่ปุ่นใครหนักสุดรอบนี้หนักสุดคือเรื่องไหนคะพี่ลูกน้อง กี่คนพี่พี่ แล้วซาฟาชอบหรือเปล่า
โอ้โหยิ้มแฉ่งเลยพี่อารมณ์ดีทั้งวันเลย
ก็คืออันไอของอย่างอื่นพวกขนมหรืออย่างอื่นเนี่ยก็ยังไม่ค่อยยิ้มเท่าไหร่ใช่ไหม
อย่างอื่นทิ้งเลยพี่ไม่เอาเลยเอาอย่างเดียว
อ๋อ โอเค โอ้
อย่างอื่นทิ้งเลย
โอ้โอ้ แสดงว่ารู้ตั้งแต่อยู่ในสายแล้ว
ใช่ แต่เขาไม่รู้ว่าคือ
รู้ว่าแบบว่าซื้ออะไรเหรอ
ใช่แต่ไม่รู้ว่าซื้ออะไรแต่ว่ารู้ว่ามีแบบแอบแอบอะไรเงี้ย
อ๋อโอ้ยตายแล้วโอ้พี่หิน
พี่ตั้มสวัสดีครับพี่ตั้มไม่ไรอ่ะพี่
เกือบดีละ เกือบดีทุกเรื่อง
แล้วทาด้วยวันนี้ทาด้วย
จริงเหรอ
ใช้แล้วด้วย
แล้วถูกใจหรือเปล่าสีเนี้ย
โดนใจหรือเปล่าสีนี้ โดนใจโดนใจเขาเขาชอบพอนอนนะ
โดนใจ หัวโดนใจ อ๋อชอบอ่อนๆอ๋อ
ดูละครอยู่อ๋อ
อ๋ออ๋อ
ปิดละครแล้วมันไลฟ์ไหมพี่ตั้ม
พี่ตั้ม โอ้พี่ตั้มต้องไหลนะ แล้วร้อนปะหินหรือว่าแบบไม่ทันเลยก็คือมาถึงแล้วมืดเลย
ไม่ร้อนพี่ อากาศ อากาศดี
อ๋อคูณสามนะพี่พี่
ลมพัดเบาๆ
พี่ต้องขอบคุณค่ะคูณสามนะพี่พี่จ๋า
แต่คนไม่เยอะคนไม่เยอะเลย
เอาเหรอแล้วกลับพรุ่งนี้เหรอ
น่าเที่ยวเลยน้ำน้ำน้ำแบบใสมาก น้ำแบบใสจัดเลย
โอ้ย โอ้ย คูณสามนะพี่พี่คูณสาม ผมเงียบมากนิ่งมาก มีห้องพี่ตั้มมาส่งให้ไอเอ้ยห้องพี่ห้องหินมาส่งให้ไอได้นะ
พี่ส่งเป้าหมายให้ผมหนึ่งอันหน่อยครับ ดูพี่ปักเป้าหมายดิ
โอ้โหหิน
<laughs> ดูพี่ปักเป้าหมายดิ
โอ้พี่ตั้มขอบคุณครับถ้าไม่มีพี่ตั้มก็ไม่มีใครแล้วมั้งเนี่ยตอนเนี้ย
อืม ขอบคุณหมูเด้งครับ
มีคนดู ต้องหลายคนนะ
พี่โทโร่ พี่ฟ้าสวัสดีครับพี่เมื่อกี้ไม่ได้ทักพี่ฟ้าเลย
โอ้พี่นายเหรอ คูณสามจะหมดแล้วนะพี่พี่โอ้พี่น้องขอบคุณค่ะ
พี่โก้สวัสดีครับ
เดี๋ยวนะมีคนดูตั้งเยอะแต่ทำไมไม่มีคนส่งเลยมีดอกมีพี่ดงวูคนเดียวกับพี่ตั้ม งงมาก
เออไว้นะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โห
อู้ขอบคุณหมูเด้งครับ
โห
สวัสดีครับพี่โก้คิดถึงพี่โก้ครับไม่เห็นพี่โก้หลายวันเลย
เห็นเห็นพี่เนี้ยไปไหนมา
<laughs> หรือพี่โก้ไม่ ไม่เห็น
พี่เนี้ยขอบคุณสำหรับใจส้มครับ
อยู่แถวบางนาครับพี่
อันนี้กินอะไรอยู่อะพี่
กินเบียร์ช้างครับ
อ๋อ
เพราะเห็นคน
แล้วจะบอกว่า
คนอื่นเขาออกกินกันไง
ช้าง ช้างส่งมาให้สองลังอ่ะ
โอ้โหเป็นเรื่องแล้ว
ส่งส่งแบบพรีเมียมอ่ะ
อ๋อเป็นกระป๋องไงเหล็กนั่นไง
เป็นขวดอ่ะขวดขวดเหล็กอ่ะ
ใช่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 เป็นขวดเหล็กอ่ะเอ้ยอร่อยเลยอันนั้นอ่ะ
ใช่ใช่
โอ้โห
เลิศใช่พี่ตั้มวันที่พี่ไอ้ที่พี่ตั้มกินวันนั้นอะช้างส่งมาให้สองลังขอสองขวดได้พี่ตั้มถ้าพี่ตั้มเอาไปตอนนี้ที่ออฟฟิศกินไม่หมดด้วยแล้วมันต้องรีบกินให้หมดเพราะว่ามันต้องอยู่ในห้องเย็นตลอดเวลาเอ้ยมันต้องอยู่
โอ้ อ่าใช่ ในอุณหภูมิของมันอ่ะ
อุณหภูมิที่เย็นตลอดเวลา
ใช่
ใช่
เป็นเรื่องละ ถ้าคลิปคลิปไหนที่แบบว่าใส่ซับผิดใส่อะไรผิดเนี่ย
ส่งมาสอง ขอบคุณนะ
อ่า <laughs> หรือว่าแบบเอียงเอียงอะไรเงี้ย ยอ
<laughs> เอาจริงนะพี่ตั้มพี่ตั้มฝากขึ้นมาเลยมันฝากไม่ได้พี่ตั้มเพราะว่ามันต้องเย็นตลอดเวลาเลยอะ
โคบูเหรอ อันนั้นน่าจะเป็นโคบูนะครับ ไม่ใช่คลาสสิกน่าจะเป็นโคบูหรือว่าไม่แน่ใจว่าเป็นอีกเกรดหนึ่งไหม
อีกเกรดหนึ่งอะอาจจะเป็นพรีเมียมแบบที่ต้องอยู่แบบ
เออน่าจะเป็นอีกเกรดหนึ่งอ่ะ
อุณหภูมิต้องอยู่ประมาณแบบเย็นตลอดเวลาเลยอะอุ้ยขอบคุณพี่ๆนะ
มันน่าจะเป็นเกรดของแบบว่าพวกโอ้ พี่เปียโนสวัสดีครับพี่พี่เวลยี่ห้าแล้วเหรอพี่
อยากกินอ่ะอร่อย้
โอ
พี่ตั้มก็คือที่ออฟฟิศกินกันไม่หมดอ่ะ มีคนไลฟ์หรือเปล่าในรถตู้มีในรถมีตู้แช่โอ้หรือว่าพี่ตั้มวันศุกร์ใช่ไหม ไมเคิลแท็ก ทิ้งทิ้งอ้าวบินบินเหรอทำไมถึงบินน่ะ อ๋อแก้วโอเคนึกว่าเป็นเพราะไอ้พูดเรื่อยนั่นโชว์แก้วไปเรียบร้อยอ้าวหลุดเลยใช่บินค่ะไลฟ์บินเลย ปิ้ว โอ้ยกำลังคุยเลยแล้วขาดตอน อ้าวเตยลงไลฟ์แล้วเหรอบินได้ไงคนอยู่ห้องยูดิงหมดอ้าวก็น่าจะใช่แหละค่ะ แก้วมั้งพี่ตั้มเห็นพี่พี่เขาบอกว่าเป็นแก้วนะ นักบินคนใหม่ <laughs> โอเคใช่นักบินคนใหม่กำลังคุยเพลินเลย โอ้ยคันหน้าจังเลยอะโชว์แก้วอ่า เอ ไอ ตอตอโหดจังสองลังนิกกี้คนเดียวก็หมดแล้ว <laughs> คันหน้ามากตอนเนี้ยคันแบบยิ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 บเลยสงสัยจะต้องแบบน่าจะต้องเป็นเป็นสิวละหรือว่าเดี๋ยวต้องเอาแป้งอัดแบบโปะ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 ให้มันแบบหายคันอืมขอบคุณค่ะบินเจ็ดวันเลยเหรอหิน เจ็ดวัน โหดมาก โหดจริงเจ็ดวันน่ะ เออมันยื่นไม่ได้เหรอหิน บอกไปดิบอกว่าเป็นน้ำเก๊กฮวยแล้วก็ว่าไป ช็อก โหเจ็ดวันเศร้าปะ เพราะหอมแขนซาฟา อ๋อหินงั้นหินเอาแอคซาฟามาเลยเป็นไงล่ะความรักเป็นเหตุความรักเป็นเหตุ <laughs> ยื่นไปก่อนได้ไม่ได้ค่อยว่ากันเออบอกว่าเป็นลูกรักดาวติ๊กต็อกเออหอมตอนไหนยังไม่เห็นเลยพี่ตั้มก็หินยังคุยกับไอ้อยู่เลยแล้วอยู่ดีก็ตัดไปไอ้ก็เลยงงว่าหอมตอนไหน มีคนเห็นหรือเปล่าพี่พี่เห็นไหม แต่ไอ้ยังไม่เห็น หรือว่าพี่พี่เห็นกัน เอ ไอ ไวไปนะพี่ตั้มคือประเด็นคือไอ้ยังไม่เห็นเลยไม่เห็นหนึ่งเดือนไปตอนได้มันไส้มาก หอมทั้งอ๋อหอมตั้งนานแล้วหรอหอมก่อนมาหายอ๋อแล้วมันเพิ่ง delay มันคง delay แบบอ๋อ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  delay delay บอสธานุสวัสดีค่ะรู้นะอยู่ไหนพี่ก็ไม่เห็นใช่ก็ว่านิกกี้ทั้งด่าทั้งกระดกยังรอดโอ้ อ่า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 โอเคโอเคเรารู้สาเหตุแล้วเราจะได้ระวังตัวกันพี่พี่ โอ้ยตายตายบอสธนูรู้นะว่าอยู่ห้องไหนอะ คือไอ้มีบอสคนหนึ่งชื่อว่าบอสพาคินเขาบอกว่าตอนญี่ปุ่นอะ เขาจะมาแล้วเขาก็ไม่มาแล้วตอนนี้ไอ้รู้ว่าเขาอยู่ห้องยูดิงอยู่ เศร้าอะเหมือนคนอกหักเลยตอนเนี้ยแบบบอสไม่มาโหดจริงเจ็ดวันเลยถ้าเป็นแก้วมันจะเตือนอ่าโอเค โอเคทุกคนเราจะได้ระวังตัวพี่ๆโอ้ยเศร้าเลยพี่ธนูขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบค่ะ ใช่ใช่ใช่เรื่องไหนคะพี่เจ้ากรู อย่าให้เจอนะ พี่ตาไม่ขึ้นจริงๆหรอไอ้ไม่มีใครเลยไอ้เหงามากเลยอ่ะ พี่ธนู ไอ้เหงามากเลยมันง่วงๆอ่ะหมดแรงโหพี่ตั้ม พี่ตั้มคือคนที่ฮิวไอ้ตลอดเวลา ให้หินใช้แอ็กซาฟาโอ้โหพี่ธนู ไม่เอาอ่ะไอ้จะสู้ยังไงได้เขามีแต่เทพส่วนไอ้ไม่มีใครเลยมีแต่พี่ๆทุกคนที่ช่วยเคาะจออยู่ มีคนบอกหยุดนะเมื่อวาน มีคนเออลืม ไอ้พี่หนึ่งไอ้จำได้ว่าไอ้พูดว่าไอ้จะหยุดแต่ไอ้ไม่รู้ว่าไอ้จะหยุดวันไหนไอ้จำไม่ได้อุ้ยพี่ตั้มขอบคุณค่ะไอ้จำไม่ได้ว่าตัวเองจะหยุดวันไหนพี่หนึ่งพี่เนี้ยบ เทพเกลือทั้งนั้นใช่ของเราเป็นเทพเกลือ แล้วแล้วแบบยูดิงเป็นแบบเทพแบบเทพจริงๆจังๆไง ใครก็ได้บอกให้หินเอาแอ็กซาฟามาหน่อยได้ไหมยังคุยกันไม่จบเลยมันขาดตอนมากอะ ได้ไหม พี่ธนูทักไปบอกหินบอกว่าเอาไลฟ์เอาแอ็กซาฟาขึ้นหน่อยได้ไหมเรียกชื่อผิดอีกละพี่เนียบ ถ้าอยากให้เรียกชื่อถูกจ่ายมาสิมันมีราคาที่ต้องจ่ายนี่เป็นไงนี่ช่วยปิดหัวใจจุ๊บมา ใจจุ๊บต้องปิดแล้วจังหวะนี้ไม่ไม่ห้องน้องก็เทพเกลือจริงหรอ แต่มีบอสพาคินอยู่นะบอสพาคินอะไอ้หน่อยมากทำไมเนียบก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงเนียบแต่ว่าเขาชอบชื่อเนียบเหมือนให้วลิตเรียกเนียบมั้งอุ้ยพี่ๆไม่มีใครทักขนตายเลยเหรออุ้ยพี่เนียบขอบคุณค่ะมานัดสวัสดีจ้ะ ดูขนตายดิเห็นขนตายหรือเปล่า สวยปะ จะชมก็มีก็ไม่ได้พี่นายสวัสดีครับเลเวลยี่สิบหกเลยไปอยู่ห้องไหนมาจ๊ะอุ้ยขนตาใช่ไหมอันนี้ขนตาแบบ no filter นะอะดูดูดูขนตายาวขนตาแบบ no filter นะจ๊ะดูอะ ไม่เห็นนะ จะได้ไม่ซ้ำใคร ทักแล้วขนตาจะตอบได้ใช่ไหมกลับจากญี่ปุ่นแล้วเหรอครับนัดทำเซลเลเวลยี่สิบหกมาห้าเดือนแล้วก็ไม่เห็นว่ามาอัพเวลห้องไอบ้างเลยเนี่ยดูดิขนตาแบบ no filter นะจ๊ะของจริงนะขนตาเนี่ย โอ้เดี๋ยวมาอวดก่อน โอเคพี่ตั้มไอเดี๋ยวไอขอที่อยู่ไปนะไอซื้อไอ้นี่มาให้พี่ตั้มด้วยสวยขอบคุณครับพี่เอ คนหายไปไหนหมดอะทำไมไม่มีต้องทักใช่ไหมต้องทักสิถ้ามันมีบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนไปก็ต้องไม่มีขนตาน้องก็สวยไม่ได้ไม่มีขนตา พี่ธนูมันมีขนตาอยู่แล้วแต่นี่แค่ขนตามันจะงอนมันจะยาวขึ้นมานิดนึงปะใช่ไหม อืม พี่เดวิลขอบคุณสำหรับใจส้มค่ะพี่ธนูบอกให้หินเอาแอคเคาซาฟามาไลฟ์หน่อยสิได้ไหม พี่โตโร่สวัสดีค่ะ แต่เดี๋ยวไอ้ก็จะไปแบบ เลเซอร์แบบว่าเอาตรงนี้ขนตากดไขมัน <laughs> เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วพี่ธนู เคยจะไปเลเซอร์ตรงนี้อยู่เหมือนกันตรงนี้มันเป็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 นแบบบวมๆอ่ะแบบเป็นตุ่มๆอ่ะมันเป็นต่อมไขมันโหพี่ไอแก้มแดงมากครับโนโนแก้มแดงแก้มไม่แดงงอนเชียว ทำไมมีผมชมคนเดียวโอ้นั่นดิพี่เอคนเดียวจริงๆคนเดียวท้วนอะ หินบินเหรอใช่ค่ะพี่นายหินบินส่งให้ไอก่อนค่ะใจจุ๊บอะขอใจจุ๊บหน่อยได้ไหมพี่นายขอป้นใจจุ๊บไอปิดเป้าหมายไม่ได้มานานมากแล้วนะไม่มีคนสนใจไม่มีคนแบบจะให้จริงๆเลยเหรอ โอเค พี่เป้โดนเจ็ดวันค่ะพี่เป้สวัสดีครับบินไปไหนเอ้ยไม่ใช่บินเขาเข้าออกออกไปไหนมาจ๊ะอืมพี่น้องมูขอบคุณค่ะ พี่เนียบขอบคุณค่ะพี่เนียบช่วยปิดกล้องดูดาวให้หน่อยสินี่เป็นไง พี่โทมีขอบคุณค่ะสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะคะพี่เนียบพี่เนียบช่วยปิดกล้องดูดาวให้หน่อยได้ไหม วันที่ฝนได้ตกลงมา อ่าบอกไงอ่ะหินไม่ไลฟ์ทักข้อความไงพี่ธนูทักข้อความได้ไหมโดนข้อหาแอลไม่ใช่ค่ะหอมหอมหอมซาฟาจนอ่ะอุ้ยพี่เนพี่เนียบขอบคุณสำหรับพลุนะคะ เคเคชนยูดิงแล้วทวงพี่ธนูเลยกลางไลฟ์อุ้ย ทำไมต้องทวงพี่ธนูกลางไลฟ์ด้วยอ่ะเพราะพี่ธนูส่งให้ยูดิงเยอะใช่ไหม ใช่ไหมเอาเห็นด้วยเหรอเห็นค่ะพี่เนยเขาบอกว่าเห็นนะแต่ว่าหินเป็นคนบอกเองว่าหอมซาฟา พี่ธนู พี่ธนูจ๋า พี่พี่ช่วยขอใจแท็บแท็บจอให้ถึงหนึ่งหมื่นก่อนนะโอเคเดี๋ยวไอจะมาเปิดถุงว่าไอซื้ออะไรมาจากที่ญี่ปุ่นบ้างซึ่งของที่ไอซื้อมันเป็นของไม่มีประโยชน์เลยอนาจารเราซื้อพี่เนียบขอบคุณค่ะของที่ไอซื้อมันเป็นของไม่มีประโยชน์เลยคนอื่นอะเขาได้แบบของใหญ่ของโตกันอะไรเงี้ยแบบได้หอมบินซีขนาดนิกกี้หอมแม่ยังเจ็ดวันอืมพี่เนียบขอบคุณค่ะ เจ็ดวันเลยเหรอโอ้ช่วงนี้คนดูน้อยไม่เป็นไรหรอก คนดูน้อยไม่เป็นไรอันนี้อันนี้คือของวลิตนะแต่ว่าไอยังไม่ได้เท่าเอาคืนวลิตเลย ขอบคุณค่ะพี่เซเว่นวัน อันนี้คือถุงแรกที่ได้ที่ซื้อมาจากดิสนีย์แลนด์เอ้ยดิสนีย์ซี คือไอชอบแบบอะไรอย่างนี้มากมาก รอบที่ไอไปฮ่องกงไอก็ซื้อเหมือนกันซื้อเป็นหมีภูมา ตอนนี้อยู่ไหนก็ไม่รู้แล้วตอนเนี้ยเออหมีภูไอหายไปแล้วไอก็ซื้อเพิ่มพี่เทอร์สเดย์สวัสดีค่ะไปไหนมาเป็นอันนี้ อุ้ยอันนี้น่ารักจังเลยอ่ะ หูมันปรับได้ด้วยนะอุ้ยอันนี้น่ารักจังเลยหรือว่าเรายึดดี เรายึดวลิตดีไหมโอ้ยซาฟามา
มายื่นยื่นคำร้องก็ไม่ผ่าน
หอมนานแล้วเหรอหิน
อะไรนะพี่
นานแล้วเหรอที่หอมอ่ะ
นานแล้ว มันบอกว่าเอ่อคุณได้ทำการละเมิด ทางเพศอะไรสักอย่างเนี่ย บิน
มายังไม่ได้ไปไหนเลย
บินเจ็ดวันอ่ะโอ้โห
นานมากเจ็ดวัน พี่นายค่ะหมูหรือหมา
ได้ ยื่นยื่นยื่นแล้วก็ไม่ผ่านพี่
เพราะว่าเห็นคาตาใช่ปะ
มันบอกว่า น่าจะคาตา
หมายถึงว่าหอมแค่แขนแล้วเห็นตัวซาฟาปะ
หรือไม่ เป็นเพราะอ่าเห็นหลังซาฟามั้ง
อ๋อหรอ
เพราะ เพราะว่า หลังมันเว้าไง
โอ้
เจ็ดวันเลย
เจ็ดวันสบายสบาย
โหยี่สิบหกเลยอ่ะเจออีกทียี่สิบหกเลยอ่ะ
ปู่นานมากนะ
วันนี้เท่าไหร่เองวันนี้สิบเก้าโห
<laughs> ติ๊กตอกอิจฉามาแล้วใช่ขอบคุณค่ะพี่ธนูพี่ธนู
พี่โนวันนี้
ติ๊กตอกอิจฉาใช่ปะไม่ชอบคนมีความรักใช่ปะ
TikTok ไม่รักกันแล้ว
แล้วพี่ยินประทับใจญี่ปุ่นไหม
ตอนแรก โห ผมยังเล่าซาฟาเลยว่าอ่าอย่าไปอีกรอบหนึ่ง
อยากไปอีกรอบอ่ะต้องทำแอคสำรองอ่ะสี่คนค่ะพี่พี่
ใช่
แล้วรอบต่อไปมีซาฟาไปด้วยหรือเปล่า
สนุก
โอ้ขอบคุณค่ะ
ก็ เก็บตังค์ตั้งแต่ตอนนี้เลยเดี๋ยว อะไรนะ
แล้วก็ไปปีหน้า
อะไรนะพี่
โอ้ขอบคุณค่ะแล้วก็ไปปีหน้า
ใช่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 
ใช่ถ้าไปเที่ยวต้องไปเที่ยวแบบช่วงหนาวๆหน่อยถ้าไปร้อนไม่ไหวหรอกมันเราหินคิดดูดิถ้าสมมติว่าหินไปหน้าร้อนอ่ะแล้วหินไปต่อแถวเข้าดิสนีย์ซีเล่นเครื่องเล่นอ่ะ
ใช่ใช่ โอ้อย่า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 ตายตาย
ใช่เห็นไหมบอกแล้วว่าต้องเที่ยวหน้าร้อนเอ้ยหน้าหนาว ไม่งั้นนะแย่แน่
แต่สนุกมากเออ ถ้าถ้าเอาจริงๆนี่นี่ซีน่าจะไปแบบว่าเก็บเครื่องเล่นให้ครบนะ
แต่ก็ต้องใช้เวลาหลายวันอยู่นะถ้าถ้าให้โซถ้าให้เดาอ่ะถ้าสมมติว่ารอเครื่องละสองร้อยนาทีอ่ะ
ใช่ใช่ โอ้
ถูกปะล่ะ ใช่แต่ไปร้อนมันจะถูกค่ะแต่ว่าเราก็ต่อแถวกันไม่ไหวหรอกพี่ๆมันโหดเกิน
โหดมากก็สองชั่วโมงกว่ามั้งอะ
ใช่สองชั่วโมงอะกว่าจะได้แบบเล่นหนึ่งเครื่องเล่นอ่ะได้เล่นแค่แบบสองสามเครื่องเล่นเองอ่ะสองเครื่องเล่นประมาณเนี้ย คูณสามจ้ะพี่นิกสวัสดีค่ะขอบคุณสำหรับใจส้มค่ะคูณสามนะพี่พี่พลีพลี
โหพี่หนึ่งโอ้โห ตั้งไว้เท่าไหร่เนี่ย สี่สิบสี่ดอก
คูณสาม พี่นิกขอบคุณครับ
อ้วมครับขอบคุณสิบ
โอ้ขอบคุณครับพี่นิก
พี่ๆจะไม่เห็นผมเจ็ดวันนะครับเพราะว่าไลฟ์บินครับ <laughs> เจ็ดวันครับ
คูณสามแล้ววันที่สามพี่ไปไหนมาวันที่สามที่ free day อ่ะ
อ๋อวันที่สามไปหาซื้อของ
ให้ค่ะ
วงเล็บซาฟา
สวัสดีค่ะ
ไปหาไอเนี่ยพี่พวกกล้องไปเดินเล่นแถวนั้นแหละ
แถวที่พักเหรอ
ใช่ครับ
แต่แถวที่พักเราอ่ะคือมันมีให้เดินเยอะนะเอาจริงแล้วอ่ะคูณสามนะ
เยอะตลาดเยอะมากแล้วไอ เอบี
อืม
ซี อ่ะเยอะมากแถวเรา
เอามาแล้วนี่ มาเป็น account ซาฟาค่ะพี่ตั้มคูณสามนะพี่พี่
โดนไปโดนไปเจ็ดวันนะพี่ตั้ม
เจ็ดวันสบายๆแบบยื่นอุทธรณ์ไม่ได้ด้วยพี่ตั้ม
ยื่นไม่ได้ด้วยมันบอกว่าตรวจสอบแล้วคุณทำผิดจริง
คุณทวิตจริง
ต้องกลับไปดูว่าผมทำอะไรวะ
พี่เนียขอบคุณค่ะ
สวัสดีพี่อินภูมิพัฒน์ด้วยนะครับโอ้พี่อินภูมิพัฒน์เข้ามาดูผม <laughs> โอ้ย
บ้านอิจฉาหรอใช่ติ๊กตอกไม่มีความรักไงพี่ตั้มเขาก็อิจฉา
โอ้ยโอ้พี่อินส่งใจต้มให้ผมด้วยผมครับพี่อิน
ขอกำลังใจหน่อยได้ไหมคุณเอ๋ยเพิ่งโดนทิ้งวันนี้สดๆร้อนๆเลยแปดปีไม่มีผล
เออเห็นว่าไอ้เขาตัวเองครั้งแรกเนี่ย
เป็นกำลังใจให้พี่ fc ขาหื่น fc นิกกี้ณฉัตรด้วยนะคะพี่ๆเราแค่ต้อง move on แล้วก็ไปต่อรักตัวเองเยอะๆนะพี่ fc รักตัวเองเยอะๆหวานนักเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ถ้า ถ้าเราอกหักพี่ ถ้าเราอกหักเรากินเบียร์ช้างพี่
หวานนักเป็นไงล่ะ
อกหักเรากินเบียร์ช้าง
พี่นี้ขอบคุณครับพี่อาหรับสวัสดีค่ะพี่เป้ขอบคุณที่ขอใจนะคะขอบคุณนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะพี่ fc ถ้าสมมติว่าพี่ว่างหรือพี่เหงาอะไรเงี้ยพี่ก็แค่เข้ามาดูพวกเราก็ได้นะจริงๆแล้วอ่ะ
พี่ดาวุฒ พี่ว่า
บอสปู
พี่ดาวุฒ พี่โซโล่สวัสดีครับ
บอสปู
ไลฟ์บินไปเจ็ดวันครับ
บอสปูอย่าเพิ่งไปนะ ตลอดครับผมอุ้ยเข้ามาคุยกันก็ได้นะคะพี่ fc จะได้แบบรู้จักกันเยอะๆบอสปูสวัสดีครับ พี่ๆให้กำลังใจพี่ fc ขาหื่นด้วย
พี่โก้พี่โก้ พี่โก้ยังตามมาถึงนี่เลย
พี่โก้คือใครอ่ะ
พี่อัครเดชพี่
อ๋อ
เอาอัน
พี่แล้วมากันสองคนเหรอ
ใช่ครับ เจ็ดโหถ้าเจ็ดวันแล้วทำอะไร
กับพี่ตั้มก็ได้ครับใช่
คิดนะพี่
โอ้ขอบคุณค่ะบอสธน
ไม่ไปครับพี่
ู
พี่มอสสวัสดีครับ
อันนี้คือกินอะไรอ่ะ
กินข้าวพี่ มากินข้าวหาดอะไรอะตรงนี้
หาแฟนใหม่ครับเออใช่พี่ต้องหาแฟนใหม่นะพี่ เอฟ ซี
หาดอะไรวะดูแผนที่ดิตรงนี้
หาตาแหวน
นั่งกินข้าวอยู่หาดตาแหวนพี่
หาดตาแหวนแล้วพักที่ไหนอ่ะพักไกลไหมให้พักไกลจากหาดไหม
เราพักหน้าบ้านเลยครับ มันเป็นติดทะเลอยู่แถวหน้าบ้านเลย
อยู่แถวท่าหน้าบ้านเหรอ
ใช่ครับ
เอาอันนี้ด้วยสี่เจ็ดจะได้เท่าๆกัน
ไม่เอาไม่เอา
ผมไม่ไลฟ์อยู่แล้ว
อกหักรักคุดต้องพี่ตั้ม
ถ้าไปแล้วฝากกดติดตามกดใจส้มได้นะครับให้ไอ้เขาใหม่น้องฮินเองครับ
อืม นี่
บางนามีหาดครับวงเล็บบางนาตราดครับพี่
บางนาตราดเนี่ยแต่เราไม่ได้บอกว่ากมไหนพี่
บางนาตราด แต่ไม่บอกว่าอยู่ตรงไหนของมันนาตราด
ใช่ไม่ได้บอกว่ากมไหน
ครับพี่เบียร์
เดี๋ยวจะมาถามนะว่าเป็นยังไงบ้างดีไหมอยากไปมากเหมือนกันแต่ว่าแบบ
แต่ช่วงนี้แนะนำว่าอย่ามาพี่เพราะว่าเขาทำถนนอยู่
อ๋อเหรอ
แต่ว่าน้ำถอยมากช่วงนี้แล้วคนน้อยน่าเที่ยวอ่ะผมว่า ใช่ น้ำใสน่าเที่ยวแล้วแต่ว่าถนนก็เริ่มทำเสร็จแล้วนะ
โอ้ย พี่ไอครับเสื้อล่าสุดส่งมาหมดยังหรือครับถ้าคอลเลคชันหกยังส่งไม่ครบนะคะไม่เกินสิ้นเดือนนะ
โอ้ขอบคุณพี่นะครับ ขอบคุณพี่นะครับ
ขอบคุณชาวแก๊งของมูที่ไม่ทิ้งกันที่ส่งใจไปส่ง
มีของมีตังค์
บอสพา
ไม่มี
ครั้งแรก
คิน งอนบอสพาคินหนักมากงอนแบบงอนขั้นสุดอ่ะ
พี่ธนูสวัสดีครับ ส่งของไงสิ พี่อินไม่มีเหรียญนะดิ พี่อินมีของมีเหรียญป่ะพี่อินไม่มีเหรียญ
โอ้พี่พี่ ช่วยกันนะช่วยกันนะพี่ฮาร์สขอบคุณสำหรับใจส้มนะคะ
ในร้านทองไปหา หรือว่าเนี่ยเดี๋ยวจบเกมนี้ไป เนาะ
ใช่พวกเราไม่ทิ้งกันอกหักเรื่องเล็กพี่พี่ บอสธนูเอ้ยไม่ใช่บอสธนูบอสพาคินรู้ใช่ไหมว่าทำอะไรผิดอ่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวถ้า เรียนนุรักษ์สวัสดีครับ
นอยมากบอสพาคิน ขอบคุณค่ะพี่ธนู
เขาทำอะไรวะ
เดี๋ยวมันก็ผ่านไปใช่รักตัวเองเยอะๆพี่พี่
เออเดี๋ยวเราเขียนร่างแล้ว
พี่ไอสิไม่มีใครรักเราเท่ากับเรารักตัวเองแล้วพี่ฮาร์ดขอบคุณค่ะ
พรุ่งนี้ให้ทำพรุ่งนี้ตอนนี้มืด โอ้คูณสาม ทอม
แต่เดี๋ยวนี้คาเฟ่เยอะปะหินใช่ไหม
โอ้เยอะมากพี่ผมมาเมื่อสองปีที่แล้วตอนนี้เจริญกว่าสองปีที่แล้วอีก
แต่ว่าก็ต้องยังขับมอไซค์เที่ยวอยู่ปะใช่ไหม
ใช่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 รถอื่นขับไม่ได้
มาเอาใครอ่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
มาเพื่อน
<laughs> บอสพาคินยูดิงตามแล้วตามกับด้อมแล้วบอสพาคินนี่เป็นไง
โอ้ยสองคนครับโอ้ยคนดูเยอะนะเนี่ยไอ้เขาคนเนี่ยเดี๋ยวผมปั้นเอง
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ๆนะคะ
เดี๋ยวผมปั้นให้ สองคนพี่พี่โก้ช่วยผมหน่อยเร็ว สวยจนงงจำไม่ได้
ฮะ
ไอเนยเหรอใคร เอ็น
เอ้าไอ้เนยเหรอ
ไม่รู้อะ
ทำไมต้องแก้ไขเป้าหมายด้วยอ่ะ พี่พี่โอ้ยบอสพาคินขอบคุณสำหรับโลซ่าค่ะคูณ
อีกอันเดียวของครับ หนึ่ง